ยอดเขาลูกโลกหิมะ teleport ไป ยอดเขาลูกโลกหิมะนะครับ กลับไปที่เดิม ไปที่เดิมนะครับ ถือว่าสวยนะ ด่านนี้ยอดเขา เอาแล้วผมกูไปไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดย์อัพก่อน เอาผมขึ้นมา โอเค ไป ถ่ายรูปเพนกวินหน่อย แชะ กวางเลยนะ กวางปลอม กวางหรืออะไรเนี่ย ไอสัตว์ ตัวอะไรวะ ไม่ใช่กวางหรอก เจอผู้เล่นทักทีหน่อย ในนี้มีกี่คนเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า คน โอเค พอเพียงแล้ว อ่า ทำไมล้มอ่ะ เดี๋ยว มันบั๊กนี่ สาวๆ สวัสดี ทักสาวหน่อย อ่า ล้มอีกแล้ว อะไรวะ มันปีนได้ต้นเนี้ย เอ้ย ปีนได้อีก เยสโด ปีนได้ ขอสักลูกครับ ลง TikTok โอเค สักรูปลง TikTok ดีครับ ไป อ่า อ่า ล้มเฉยเลย ชี้แม่งล้มว่ะ Post Office เราเข้านี้ เอ้ย มันเข้าไม่ได้นะครับ มัน อ๋อ นี่เมล ส่งจดหมาย ไม่ส่งดีกว่า ไป เอาขึ้นไปตรงนั้นนะครับ เอาขึ้นไปนะ มีอะไรที่น่าสนใจมั่ง เมลไม่เอาครับ โอ้ ไม่ ไม่ไป ไม่ไป เดี๋ยวบั๊ก ถ้าเข้าไปแล้วออกมานี่ มันไม่ teleport มายอดเขานี่นะ ขึ้นไปสุดก็นี่ บ้าน โอ้โห ตันแล้ว ด่าน เมืองก็ถือว่าโอเคนะหมู มันก็คือหมูนั่นแหละครับ อันนี้ไปไหนวะ Town Center อ๋อ นี่มัน Town Center บนยอดเขา ขออนุญาตเอาปีกผีเสื้อออกก่อน มันดูตุ๊ดไป <laughs> ดูตุ๊ดไปฮะ ถ่ายรูปหน่อย แชะ ทีนี่มันหน้า นี่มันหน้าคาเฟ่ครับ มีต้นในข้างใน มีที่นั่ง มีที่นั่งครับ ออกไปก่อน นี่เหาะโดยไม่มีปีก เหาะตึงๆ มีสปริงด้วยอ่ะ หมุนดิ สปริงก่อน เสี่ยงโชคครับ อีกนิดเดียว หยุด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  ได้อะไร โอ้ย นางเงือก ได้นางเงือก หมุนดิ โอ้ไม่ได้ละ มันได้แค่ครั้งเดียว ไปไหนดี ลงไปก่อน Train Station อ๋อ เรา เราเข้ามาเมื่อกี้เรานั่งแล้วครับ รถไฟเอง ไม่มีผมเลย อ๋อ รถไฟมันมีสองนี่ มันมีสอง ร้านนี้ก็คือ Train Station ไปกันเลย นั่งรถไฟเล่น อันนี้ผมไม่ได้ใช้คอมเครื่องเก่าใช้คอม ใหม่นะครับ ปลดประจำการแมปหนักๆถ้าคอมปกติผมใช้คอมเก่าเล่น Roblox ตอนนี้มันเล่นไม่ได้มันหนัก เครื่องแทบพังคือลองดูแล้ว สักรูปหนึ่ง ก่อนนอนแฮะ โอ้เพนกวินมาแล้วเพนกวิน อู้น่ารักจังเลย ลอดถ้ำ ออกถ้ำแล้ว อ๋อยังนี่หว่าโอ้มีฉลามด้วยเอ้ยไม่ใช่โลมา มีโคโล แชะ ออกแล้วครับ ยอดถ้ำน้ำแข็ง เชี่ย รางจะขาดไหมเนี่ยขาด ไปนี่ ตกเหวไปนี่ตายห่าเลยฮะ โอเคถึงแล้ว จอดก่อน ไม่จอดกูลงก่อนแล้ว ถือว่ามีแค่นี้นะ ไม่มีอะไรมากครับ Happy Holiday ก็มีแค่นี้นะครับโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ ผมเลยนะครับ สวัสดีครับ